I be coming up hot for a minute. Everybody know the drop when I'm in it. I drop the top when I'm in it. Everybody know the drop when I'm in it. Yeah, I go so everybody know I'm.
สวัสดีครับ ผมกมลจาก 425 Audio นะครับ วันนี้ผมก็มีหูฟัง True Wireless ตัวใหม่ครับ จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Soundpeats Trueair 2 นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless นะครับ ทรง earbud นะครับ ซึ่งไมค์ดี เสียงดี แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทาง 425 ครับผม ซึ่งก่อนเราจะไปดูรีวิวเจ้าตัว Soundpeats Trueair 2 นะครับ ก่อนอื่นผมขออธิบายในเรื่องของทรงหูฟังนะครับ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ หูฟัง True Wireless ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าทรงนี้ครับผม นั่นก็คือทรง In Ear นะครับผม ซึ่งทรง In Ear เนี่ยก็สังเกตที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเรื่องของจุกหูฟังครับผมเขาจะมีจุกหูฟังตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยก็คือสามารถซีลเสียงรอบข้างได้ดีนะครับทำให้เราสามารถโฟกัสรายละเอียดของเสียงเพลงที่เข้าไปในหูของเราได้มากนะครับทำให้เราได้ยินเสียงเบสที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมในขณะที่เจ้าตัวทรง earbud เนี่ยนะครับเขาจะไม่มีเจ้าตัวจุกหูฟังนะครับผมจะเป็นแค่เนี่ยครับตัวที่เราแปะเข้าไปในหูเฉยๆนะครับผมซึ่งก็ข้อดีของเขาก็คือว่าสามารถใส่ได้นานนะครับในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าตัวหูฟังทรง earbud เนี่ยนะครับจะไม่สามารถให้เสียงที่แบบรายละเอียดเท่าเจ้าตัวหูฟัง in-ear ได้นะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการสวมใส่เนี่ยเจ้าตัว earbud เนี่ยสามารถสวมใส่อย่างสบายเลยครับผมสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้อย่างยาวนานเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับหรือว่าใส่ทำงานในออฟฟิศนะครับผมเรามาดูกันที่ตัวหูฟังกันเลยนะครับผมเจ้าตัวหูฟังเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพอผมได้จับในตอนครั้งแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ย มีวัสดุที่เรียกว่าแบบโดดเด่นขึ้นมากกว่าตัวรุ่นก่อนนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวกล่องเนี่ยมีลักษณะที่แบบบางแล้วก็เบาลงมากๆเลยนะครับผมซึ่งเจ้าตัวหูฟังเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับเขาปรับปรุงนะครับให้มีลักษณะที่เรียวขึ้นนะครับผมแล้วก็ใส่ได้กระชับขึ้นนะครับใส่แล้วดูดีมากเลยครับแอบคล้ายๆ AirPods เลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบมากๆเลยครับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือมันสามารถใช้งานข้างเดียวนั่นเองนะครับผมแบตเตอรี่นะครับก็สามารถใช้งานได้ยาวนานครับตัวหูฟังสามารถใช้งานได้ถึง 5 ชั่วโมงเลยนะครับพอรวมกับกล่องชาร์จเนี่ยได้อีก 4 ครั้งนะครับก็คือเฉลี่ยแล้วรวมๆแล้วน่าจะประมาณ 25 ชั่วโมงนะครับผมซึ่งถือได้ว่าครอบคลุมการใช้งานชีวิตประจำวันได้มากๆเลยนะครับอีกอย่างนึงครับที่ผมชอบเลยนะครับเจ้า Soundpeats Trueair 2 ตัวนี้นะครับสามารถควบคุมเพิ่มลดเสียงได้นะครับในการแตะที่ข้างขวาหรือข้างซ้ายนะครับในการเพิ่มหรือลดเสียงนะครับผมอีกเรื่องนึงนะครับต่อมานะครับก็คือเรื่องของไมค์ของมันนะครับผมคือมันมีไมค์ข้างละตัวก็จริงนะครับแต่จากที่การที่ผมได้ลองใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกว่า ไมค์ของเจ้า Soundpeats Trueair 2 นี้นะครับมันให้เสียงที่คมชัดนะครับผมทั้ง Indoor แล้วก็ Outdoor นะครับผมแต่ในสถานที่ที่แบบมีคนเยอะๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็อาจจะมีเสียงคนข้างนอกเข้าแทรกเข้ามาบ้างนะครับในตัวหูฟังอันนี้นะครับผมนอกจากเรื่องไมค์นะครับมาตรฐานการกันน้ำของเขาเนี่ยก็ให้มาถึง IPX4 นะครับนั่นก็คือเราไม่ต้องกลัวเรื่องที่ว่าแบบเวลาเราใส่เดินไปเดินมาแล้วแบบเหงื่อไหลอะไรอย่างเงี้ยครับจะมาทำอะไรเจ้าตัวหูฟังเราเสียหายได้นะครับผมแล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ Soundpeats Trueair 2 เนี่ยนะครับก็ได้ให้เทคโนโลยีแบบรุ่นใหม่ล่าสุดไปเลยนั่นก็คือเจ้าตัว Bluetooth 5.2 นะครับอีกทั้งนะครับยังรองรับนะครับ codec ที่ชื่อว่า aptX นะครับผมซึ่งทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยเทียบเท่ากับ CD Quality เลยนะครับผมอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับว่าจากที่ผมได้ลองใช้เนี่ยเสียงไมค์ของเจ้า Soundpeats Trueair 2 เนี่ยผมเรียกได้ว่าแบบมีเสียงที่คมชัดทั้ง Indoor แล้วก็ Outdoor นะครับผมพูดไปนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าแล้วก็ไปชมคลิปการทดสอบกันเลยครับ
สวัสดีครับและนี่คือเสียงพูดจากไมโครโฟน Soundpeats Trueair 2 แบบ Indoor ครับ สวัสดีครับ และนี่คือเสียงไมโครโฟนของ Soundpeats Trueair 2 แบบ Outdoor นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยจะมีเสียงจากไซต์ก่อสร้างรบกวนนะครับ แต่ในหูฟังเนี่ยยังสามารถจับเสียงพูดได้รู้เรื่องครับ
แล้วก็อย่างที่ผมเล่าไปตอนต้นนะครับว่าเวลาผมใช้เจ้าตัว Soundpeats Trueair 2 นะครับในการดู YouTube หรือ Netflix นะครับหรือว่าเล่นเกมนะครับผมก็ต้องบอกว่ามี delay ที่น้อยมากๆเลยนะครับผมว่าแล้วก็ไปดูการทดสอบกันเลยครับ
สวัสดีครับกลับพบกับผมนะครับกมลจาก 425 Audio นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว B&O Beoplay H95 นะครับผมซึ่งเป็นหูฟังไร้สายทรงครอบหูนะครับที่มีระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างที่หรูหราที่สุดณเวลานี้นะครับผมสำหรับซีรีส์ H นะครับในหูฟัง B&O นี่นะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีมาหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว
ยังไม่เห็นจะมีผู้ใดมาช่วย ข้าศึกก็โอบล้อมเข้าจากทั้งจตุรทิศ ฝ่ายเรา ก็บาดเจ็บล้มตายกันละนาว หากยังเป็นเยี่ยงนี้ต่อไป เห็นที เราต้องเป็นฝ่ายพ่ายศึกเป็นแม่นมั่นและเกลอเอ๋ย
พูดอะไรของมึงเนี่ย เชยชิบหายเลย มึงเป็นคนโบราณไง
คุณภาพเสียงโดยรวมของเจ้าตัว Soundpeats Trueair 2 เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเขาอยู่ในโทนที่เรียกได้ว่าแบบมีเสียงที่แน่นนะครับผมฟังสนุกนะครับโดยเฉพาะในย่านเสียงเบสนะครับอย่างพวกชิ้นดนตรีกีตาร์เบสหรือพวกกระเดื่องกลองเนี่ยนะครับก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับมากกว่าเจ้าพวกหูฟัง True Wireless ทรง earbud ในยี่ห้ออื่นอีกครับภาพรวมของย่านเสียงเบสเนี่ยนะครับผมเขาไม่มีอาการไปบดบังย่านเสียงกลางหรือย่านเสียงแหลมเลยนะครับผมชิ้นดนตรีในย่านเสียงกลางนะครับก็มีความคมชัดครับผมมีรายละเอียดที่ดีนะครับเราสามารถจำแนกแจกแจงชิ้นดนตรีต่างๆได้อย่างชัดเจนเลยครับในขณะที่ย่านเสียงร้องนะครับก็มีความโดดเด่นนะครับมาอยู่ข้างหน้าวงดนตรีเลยแหละครับในส่วนของย่านเสียงแหลมนะครับก็สามารถทำรายละเอียดได้ดีเหมือนกันครับผมโดยเฉพาะในย่านของเจ้าพวกเครื่องดนตรีที่เป็นฉาบแฉของกลองนะครับผมมีรายละเอียดที่ดีเลยครับมีความเป็นประกายฟุ้งฟิ้งเลยครับแต่ก็ยังไม่โดดเด่นเท่ากับย่านเสียงเบสนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาหูฟัง True Wireless ที่ใส่สบายๆนะครับผมเสียงไมค์ดีๆนะครับผมในราคาที่เรียกได้ว่าจับต้องง่ายมากๆเนี่ยก็ต้องไม่พลาดตัวนี้ครับผม Soundpeats Trueair 2 ครับซื้อไปรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ และสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับขอเชิญได้เลยที่ www.425degree.com นะครับรีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ